ว้าว สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้
<laughs> สายละ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ไปสีฟ้ามินมาละ อืม เฮเอ่อ เจอสองศพเลยเมื่อกี้ในห้องไฟมีสีเขียวตายและสีเหลืองตายแล้วกดสีเหลืองก่อน ไม่ได้ปาดกลับนะไม่ได้ปาด
เหลืองเขียวมันตายอยู่ไอ้นี่เขียวมันตายอยู่แลนเดอร์นี่
ไอ้ห่า
โอ้กำลังลากศพไป
โดนกับดัก บอกว่าผมเป็นกับแล้วกัน บอกว่าผมเป็นกับ ผมเป็นกับดักนะ เจอศพสีเหลืองในห้องไฟแล้วมีคนปลอมตัวเป็นเราอ่ะ
ตอนแรกบอกเจอสองศพในห้องไฟไม่ใช่เหรอ
ก็เจออยู่แต่ทำมันเป็นไปไม่ได้อะ หรือว่าเราตาบอดวะ
ไม่วิ่งตาม ไม่วิ่งตามถ้าเห็นว่าคนปลอมเป็นเป็นแกมันต้องวิ่งตามนะ
กับดักไง หวาดเสียวยิ่งยิ่งเสียวตูดอยู่ ไม่รู้นะ มันมีไคจูอ่ะ เห็นสีฟ้ามิ้นเดินออกมาผมกำลังจะเติมน้ำมันน่ะ
เราผิดไหมอ่ะกำลังจะกดให้เลยตอนให้เลยตอน
ฮะเมื่อกี้กูเห็นแล้วนะ อยู่ตรงห้องไฟครับผมอะ เมื่อกี้มันมีย้อนพอดีไงผมเห็นสีแดงอะ เห็นสีแดงสองคนนะผมยืนมองสีแดงอยู่ครับ อืมโดนย้อนมาแล้วก็กดปุ่มอะคืออะไรวะนะ
กดไว้ก่อน มันมีย้อน มันเก่งอ่ะ
เออไอไอสีแดงมันปาดเราแต่ว่าเราคิดว่าสีแดงอันนั้นอะมันน่าจะเป็น spy เว้ยแต่ขอบแต่ขอบคุณคนย้อนมากเด้อ ถ้าไม่ย้อนก็คือตาย
กดไว้ก่อนไง เพราะว่ามันมีไคจูไง ก็เลยกดให้มันรีคูลดาวสามห้าไปอ่ะ ถ้ามันแปลงร่างป่านนี้มันจะโจมตีโจมตีใส่เรา แต่ว่า ถ้าถ้ามันมีคนอยู่ใกล้เยอะๆนะอย่าเพิ่งย้อนละกัน เพราะว่ามันจะย้อนเนี่ยมันจะเพิ่มตัวตัวไคจูอะมันจะเพิ่มเวลา ตัวไคจูมันจะเพิ่มเวลาต้องต้องออกห่างให้คนน้อยที่สุดเลย
โอ๊ย โหวตชมพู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 
รำคาญว่ะ ใส่หูฟังด้วยนะ แม่งย้อนเก่งเกินอ่ะ เฮ้ย ได้สมพูมา
ไอ้เหี้ยเราไอ้ตัวแฝงด้วย เอาชมพูไปเมื่อกี้เราดูอยู่สี มิ้นเดินออกมาจากน้ำเงินนะน้ำเงินยืนทำ quest ใกล้เรา สีม่วงเป็นคนกดปุ่มตอนย้อนน่ะซึ่งไม่รู้ว่าม่วงกลับจริงหรือเปล่าเพราะสงสัยตั้งแต่ wave ที่แล้วแดงเป็นหมอแล้วเมื่อกี้ spy ปาดสี
ผมกลับผมยังไม่ตาย
น้ำเงินน่ะ สีขาวอยู่บอกว่าอยู่แถวห้องทำงานน่ะก็เหลือชมพูแล้วปะมันต้องโหวตชมพูแล้วอะ
ผมเป็นกับดักยังไม่ตาย บอกว่ายังไม่ตาย
อืมโหชมพูไหมล่ะ
ยังไม่ตาย
แบบมันเจอศพอะแต่มันมีคนย้อนพอดีอะ
ยังไม่ตายนะ
น่าจะเป็นสปาปลอมตัวเป็นผม ชมพูน่าจะมาตายเลย
แฝงมันรู้ แฝงมันรู้ คือก็ผมกดไว้ก่อนไง ผมเป็นกับดักก็จริงแหละ แต่ว่ามันมีไคจูไง แต่ว่าผมยังไม่ตายที แต่ผมอยู่ห้องน้ำมันแล้วเห็นสีฟ้ามิ้นเดินผ่าน แล้วก็ชมพูอ่ะเปิดประตูที่ห้องไฟใช่ไหม และทีนี้ฉันก็เติมน้ำมันอยู่
ชมพูไปถ้ามิ้นเป็นเจ้ามันก็เอาชมพูไปชมพูไม่จบก็ต้องม่วงต่อแล้วอะเพราะเมื่อกี้ไม่แน่ใจม่วง่ปาดกลับหรือเปล่า
ไม ม่วง ไม่ผมกลับจริง
ไม่
ผมกลับจริงเชื่อเรา
นะแค่แบบ
กลับจริง ผมกลับจริง ไม่ต้องโหวตชมพูผมผมก็รู้ชมพูเป็นคน คนตัวกลางอ่ะ รำคาญอ่ะพ่อรถรถไข่พ่อ เออ มีใครตายไหม กด กด กดปุ่มให้แล้วนะ มี มีคนย้อนกดให้แล้วนะ มันมีคนย้อนผมก็เลยกด
ไม่ทันเป็นสายลับอะ quest เหลืออยู่นิดนึงไปเสร็จแล้ว
ผมอยู่กับสีม่วงอะ แล้วมันมีย้อนเวลาพอดีอะ ม่วงไม่ปาดผมก็แปลว่าม่วงน่าจะกลับดักจริงอะ ผมไม่รู้นะแต่เขาไม่ปาดผมมาม่วง แต่แค่ชมเหรอมั้ง
บอกว่าอยู่กับแดง บอกว่าอยู่กับแดง อยู่กับสีแดง อยู่กับสีแดงผมยังไม่ตาย ผมยังไม่ได้โดนป่าถ้าผมโดนป่าเนี่ยผมทำงานไปตั้งนานแล้วอ่ะ
นี่ไม่ตาย
แต่ว่าถ้าเป็นไคจูอ่ะมันไม่ทำงานหรอกเพราะว่า
แป๊บนึงมันเหลือขาวอะขาวเป็นขาวเป็นนักสืบอะแล้วนักสืบก็เดินออกไปเลย
มันต้อง เพราะว่าไคจูอ่ะมันเหยียบเราไม่โดนไง
ม่วงใจเย็นๆได้ปะ อันนี้คือพูดไม่แบ่งให้คนอื่นพูดเลยอะเอาขาวไปนะมันเหลือแค่ขาวอะผมเดินทำ quest ทำฮันนี่ได้
ไอ้ข่าวมันเป็นฮันนี่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวปิดประตูแล้ว โอ้โหมันมีคนวางกล้องว่ะ เรียบร้อยผมชนะ
ตอนนี้อันนี้ได้กด
<laughs> เก่ง เออผมผมฆ่ากับดักไปแล้วอ่ะ
ว่าอยู่ทำไมสีแดงมันไม่แก้สักทีวะ
บอกอยู่ว่าไอ้ม่วงเป็นไม่มีใครโหวตไอ้ม่วงเลยตอนแรกไอ้ม่วงมันตัดออกแบบ
ก็ก็เพราะว่าผมแบบพูดในหัวใจไง
พูดของสีแดงเป็นไอ้ม่วง
ใช่แดงมันเป็นกับเราเองไงมันก็เลยไม่ปาดเรา เนี่ยชมพูไคจูเชื่อ
สีแดงเป็นแดงสีแดงเป็นอ้วกันเรื่องเลยของเรียกว่านะ
เออเก่งมากย้อนผมรักตายเลย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์กดติดตามด้วย